สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เรามาทำหน่อไม้ไว้กินกันนานๆกันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เก็บใส่ถุงอย่างนี้นะคะ แล้วก็เตรียมไปนึ่งพร้อมค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กะว่าไปกินครั้งหนึ่งค่ะ ใส่ถุง ไปกินครั้งหนึ่ง เป็นหน่อไม้ที่เราเผามาแล้วนะคะ นี่นะคะ เผามามันก็จะดำนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เตรียมไปนึ่งค่ะ หรือว่าถึงตอนนั้นเราก็มาทำเป็นหมี่น้ำไทหล่มได้นะคะ หน่อไม้ แล้วก็สับๆไปสักหน่อย แล้วเราก็จะไปนึ่งทั้งถุงค่ะ นึ่งเสร็จแล้วก็จะเอาเตรียมหนังยางมามัดนะคะ ตั้งใจทำค่ะ เดี๋ยวจะได้เสร็จ เสร็จก็จะได้ไปเล่นโทรศัพท์ค่ะ ชีวิตนี้ขาดไม่ได้คือโทรศัพท์ค่ะ ต้องเรียงไปให้สวยงามนะคะ โอ้ย ยุงเยอะมาก ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่ก็ได้สี่ถุงแล้ว ต้มกินก็อร่อยค่ะ ถ้าแบบว่าถ้าใครชอบหมกนะ เราก็ไม่ต้องผ่าค่ะ ขีดขีดเป็นเส้นให้มันเป็นเส้นแบบว่าเส้นเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ไปต้มแล้วก็หมกได้เลยค่ะ ห่อหมกหน่อไม้ บางคนก็ชอบใส่หมูสามชั้นนะคะ บางคนชอบกินแบบเพียวๆค่ะ ไม่ชอบใส่หมูค่ะ มันๆ บางทีมันก็เลี่ยนเลยค่ะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แต่ก็หางมันก็มีนะคะ หางมันแม่โยเกิร์ตเก็บไว้ต้มค่ะ ต้มกินกับน้ำพริก กินกับน้ำปู น้ำปูก็อร่อยค่ะ นี่นะคะ ได้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว ทำก็เก็บไว้ประมาณปีหนึ่งค่ะ มัดใส่ถุงไว้อย่างนี้ ไม่เสียนะคะ ก็จะเสียงดังค่อนข้างเสียงดังหน่อยนะคะ เสียงรบกวน เพราะว่าบ้าน มีเด็กค่ะ มีเด็กเยอะค่ะ แล้วก็เคาะนู่นนี่นั่นเล่นของเล่นค่ะเด็ก มันก็เลยเสียงดัง นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะหน่อไม้ของเรา เราก็จะทำการไปนึ่งให้เสร็จเลยค่ะ ก็เรียงใส่ดีๆก่อนนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วแม่โยเกิร์ตก็จะยองกันแล้วก็เตรียมไปนึ่งเลยนะคะ นึ่งเสร็จก็มัดถุงก็แขวนไปได้เลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ คลิปนี้จบแล้วค่ะ บาย